สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนศรีจอมทองที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูรำไพค่ะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องความเป็นไทย แต่เป็นชั่วโมงสุดท้ายของบทที่หนึ่ง เรื่องเอกลักษณ์ชาติไทยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันว่าในบทที่หนึ่ง เรื่องเอกลักษณ์ชาติไทย เราเรียนเกี่ยวกับเอกลักษณ์อะไรบ้าง ที่บ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยของเราค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าสัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทยที่เราได้เรียนไปในบทที่หนึ่ง เรื่องเอกลักษณ์ชาติไทยมีอะไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทย อย่างที่หนึ่งเลยนั่นก็คือ สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทยที่ไม่เหมือนชาติอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ แผนที่ประเทศไทยค่ะ จำได้ไหมคะว่าแผนที่ประเทศไทยมีรูปร่างคล้ายกับสิ่งใด ถูกต้องแล้วค่ะ ขวานโบราณหรือขวานทองนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเอกลักษณ์การไหว้นะคะ ซึ่งประเทศไทยมีเอกลักษณ์การไหว้ที่งดงาม ไม่เหมือนชาติอื่นเลยใช่ไหมคะ อาหารไทยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยเช่นกันค่ะ ภาษาไทย เราเป็นคนไทยต้องพูดภาษาไทย ภาษาไทยก็ไม่เหมือนกับภาษาอื่น ดังนั้นเราเป็นคนไทย เราควรอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะ ครูมีเพิ่มเติมให้ค่ะ นอกจากที่เราได้เรียนมาในบทที่หนึ่ง เรายังมีสัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทยอื่นๆ อย่างเช่น การแต่งกายด้วยชุดไทยค่ะ และสกุลเงินไทยค่ะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์และสิ่งที่แสดงความเป็นชาติไทยอีกประการหนึ่งนะคะ เมื่อเด็กๆได้ทบทวนบทเรียนกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกวาดภาพแผนที่ประเทศไทยจากคลิปวิดีโอต่อไปนี้กันค่ะ ได้เวลาทำกิจกรรมกันแล้วค่ะ เราจะมาฝึกวาดภาพระบายสีแผนที่ประเทศไทยกันนะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษหรือจะทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยก็ได้ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกับคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ บี คิว วันนี้เราจะมาวาดรูปแผนที่ประเทศไทยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วาดขอบของแผนที่ก่อนเลยค่ะ เพื่อให้เป็นรูปทรงของแผนที่นะคะ อย่างที่รู้กันอยู่นะคะ ว่าแผนที่ประเทศไทยนั้น มีรูปร่างคล้ายขวานทอง หรือว่าคล้ายหัวช้างเหมือนกันค่ะ มีงวงห้อยลงมานะคะ เราก็มาวาดตามแบบที่บีวาดกันได้เลยนะคะ ค่อยๆลากเส้นลงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วต้องมีความหยักนะคะ ตรงรายละเอียดจะได้ดูเหมือนจริงค่ะ เสร็จแล้วจะมีหมู่เกาะอยู่ตรงปลายด้านขวานะคะ ประมาณ สองสาม เกาะค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาตีเส้นเพื่อแบ่งให้เป็นสีของธงชาติไทยกันค่ะ โดยด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นสีแดง และด้านบนสุดนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเช่นกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาระบายตรงกลางค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ โดยผืนที่เหลือนะคะ สีขาวก็เว้นไว้ค่ะ จะได้เหมือนธงชาติไทย เมื่อระบายเสร็จแล้วมาตกแต่งขอบกันนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแผนที่ประเทศไทยของเรา แถมยังเป็นสีธงชาติไทยอีก สวยงามจริงๆเลยค่ะ
ได้เวลาทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันแล้วค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ มีแบบทดสอบทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ เราจะอ่านกันข้อละสองเที่ยวนะคะ แล้วเด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ธงชาติไทยมีรูปร่างอย่างไร ก สี่เหลี่ยมจัตุรัส ข สามเหลี่ยม ค สี่เหลี่ยมผืนผ้า ธงชาติไทยมีรูปร่างอย่างไร ก สี่เหลี่ยมจัตุรัส ข สามเหลี่ยม ค สี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้อสองค่ะ ขณะเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา เราควรทำอย่างไร ก ไหว้ ข ยืนตรง ค ถอนสายบัว ขณะเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา เราควรทำอย่างไร ก ไหว้ ข ยืนตรง ค ถอนสายบัว ข้อสาม แถบสีน้ำเงินในธงชาติไทย หมายถึงสิ่งใด ก ชาติ ข ศาสนา ค พระมหากษัตริย์ แถบสีน้ำเงินในธงชาติไทย หมายถึงสิ่งใด ก ชาติ ข ศาสนา ค พระมหากษัตริย์ ข้อสี่ เมื่อได้ยินเพลงชาติไทย เราควรทำอย่างไร ก ยืนตรง ข ยกมือไหว้ ค นั่งลงกับพื้น เมื่อได้ยินเพลงชาติไทย เราควรทำอย่างไร ก ยืนตรง ข ยกมือไหว้ ค นั่งลงกับพื้น ข้อห้า แผนที่ประเทศไทยมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสิ่งใด ก ขวานโบราณ หรือขวานทอง ข มีดโบราณ ค ปืนใหญ่ แผนที่ประเทศไทยมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสิ่งใด ก ขวานโบราณหรือขวานทอง ข มีดโบราณ ค ปืนใหญ่ ข้อ หก สิ่งใดที่แสดงว่าเราเป็นคนไทย ก ภาษาไทย ข อาชีพ ค ศาสนา ข้อ หก สิ่งใดที่แสดงว่าเราเป็นคนไทย ก ภาษา ข อาชีพ ค ศาสนา ข้อ เจ็ด พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่ออะไร ก ช่วยรัฐบาลบริหารประเทศ ข ให้ราษฎรรู้จักพระองค์ ค ให้ราษฎรมีความสุข พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่ออะไร ก ช่วยรัฐบาลบริหารประเทศ ข ให้ราษฎรรู้จักพระองค์ ค ให้ราษฎรมีความสุข ข้อ แปด ข้อใดเป็นวัฒนธรรมของชาติที่เรายังคงปฏิบัติในครอบครัว ก การทักทายโดยการคำนับ ข การแสดงความเคารพโดยการไหว้ ค การกินอาหารโดยใช้มีดกับส้อม ข้อใดเป็นวัฒนธรรมของชาติที่เรายังคงปฏิบัติในครอบครัว ก การทักทายโดยการคำนับ ข การแสดงความเคารพโดยการไหว้ ค การกินอาหารโดยใช้มีดกับส้อม ข้อ เก้า คนไทยทักทายกันด้วยวิธีใด ก จับมือ ข โค้งคำนับ ค ยกมือไหว้ คนไทยทักทายกันด้วยวิธีใด ก จับมือ ข โค้งคำนับ ค ยกมือไหว้ ข้อ สิบ ข้อใดไม่ใช่สัญลักษณ์ที่แสดงความเป็นชาติไทย ก การไหว้ ข การจับมือ ค การแต่งกายชุดไทย ข้อใดไม่ใช่สัญลักษณ์ที่แสดงความเป็นชาติไทย ก การไหว้ ข การจับมือ ค การแต่งกายชุดไทย เรามาสรุปภาระงานวิชาประวัติศาสตร์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนวาดภาพแผนที่ประเทศไทยตามคลิปวิดีโอลงในสมุดภาษาไทยหรือกระดาษนะคะ สอง ทำแบบทดสอบท้ายบทหน้า เจ็ดสิบ มีทั้งหมด สิบ ข้อตามที่ครูได้อ่านให้ฟังในคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราจะพบกับวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูรำไพในชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ